เรียนจีนกับ老师กระต่าย สวัสดีค่ะ 大家好เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ 第三课บทที่สาม我早上六点起床เราไปดูการใช้หาวนะคะ เมื่อเราเอาเวลาที่นักเรียนเรียนไปมาบวกกับคำว่าหาวที่แปลว่าดี จะแปลว่าสวัสดีนะคะ เรามาดูคำศัพท์วันนี้กันเลยค่ะ 早上แปลว่าตอนเช้าใช่ไหม เรามาบวกกับคำว่าหาว ก็เลยอ่านว่า 早上好แปลว่าสวัสดีตอนเช้า 上午好上午好สวัสดีตอนสาย 中午好中午好สวัสดีตอนเที่ยง 下午好下午好สวัสดีตอนบ่าย 晚上好晚上好สวัสดีตอนเย็นวันนี้เราชื่อจะมาสอนนักเรียนพูดประโยคนะคะ 我早上六点起床ฉันตื่นนอนหกโมงเช้า我早上七点洗澡ฉันอาบน้ำตอนเจ็ดโมงเช้า我早上八点吃饭ฉันกินข้าวตอนแปดโมงเช้า我九点上课我九点上课ฉันเข้าเรียนเก้าโมง我四点下课ฉันเลิกเรียนสี่โมง我晚上七点做作业ฉันทำการบ้านตอนเจ็ดโมง ข้อนี้หมายถึงตอนหนึ่งทุ่มนะคะ 睡觉แปลว่านอนหลับนะคะ ประโยคก็คือ我晚上八点睡觉แปลว่าฉันนอนหลับตอนแปดโมง ข้อนี้หมายถึงสองทุ่มหรือยี่สิบนาฬิกานะคะ เด็กๆนอนกันกี่โมงเอ่ย เรามาทบทวนกันบอกเวลาโดยใช้เตียนนะคะ เตียนแปลว่า โมง เหมือนเดิมเลยก็คือเอาตัวเลขมาไว้ข้างหน้าเตียน เช่น เลี้ยวเตียน เลี้ยวเตียน หก โมง เจียวเตียน เจียวเตียน เก้าโมง 十一点十一点สิบเอ็ดโมง ภาษาจีนวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทบทวนคำศัพท์ และทำแบบทดสอบภาษาจีนชุดที่สองนะคะ ทาง Google Form นะคะ เดี๋ยวเราชื่อจะส่งลิงก์ไปให้ในไลน์กลุ่มค่ะ วันนี้ขอให้เด็กๆตั้งใจสอบนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ今天我们学到这，再见แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ。